เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า <laughs> เริ่มเดินทางแล้วเพื่อนๆ จะขึ้นเรือบ่าย 2 ที่แรกนึกว่าตอนเช้า Hvilken kilo เผื่อว่าลองชั่งน้ำหนักกระเป๋าดูจ้ะเพื่อนๆ Hvor mye 30? 30 eller? ให้พ่อใหญ่เราลองชั่งเบิ่ง
22.
22. 22 กิโล For en 30 kilo eller for en stor bag?
Ja.
ปกติแล้วเขาจะให้ 30 กิโลนะเพื่อนๆ ต่อกระเป๋าใบหนึ่งกับใบใหญ่ที่เราจะโหลดไปใต้เครื่อง แต่มันเต็ม <laughs> นี่สัมภาระสามีอีก เอ้ย นี่ละมนแค่ใบนี้ใบเดียว ขึ้นเครื่อง Hvor mye denนะ
26.
26 26
Begge ok.
ได้อีกกับใบละ 4 กิโลเพื่อนๆ โอเค ทีนี้ละมนก็จะเริ่มเดินทางไปนอนที่โรงแรมที่สตาวางานะเพื่อนๆ ที่อะไรอะ ที่สนามบินสตาวางา พรุ่งนี้ก็บินแต่เช้าไปขึ้นเครื่อง ขึ้นเครื่องจากสนามบินสตาวางาไปโคเปนเฮเกนจ้ะ แล้วก็ตรงถึงไทยเลย เอ๊ะ ดีใจจะได้กลับบ้านแล้วเพื่อนๆ เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า ลาแล้วนะบ้านเรา บ่พี่น้อง ว้า ดีใจตัวที่ได้ไปเจอลูกพี่น้องเอ้ย หมดสภาพ เหนื่อย เหนื่อยมากพี่น้อง ฮัลโหล ยอนเลยเด้อ
Hei.
เดินทางกลับไทยกันเพื่อนๆ เนี่ย รอรถบัส เรือยังไม่มา เรือไม่เข้า จะให้ไปนั่งที่ซันพี่น้อง หิวข้าวมาก <laughs> นี่ละมนเกลียดการเดินทาง หมดสภาพ <laughs> เบิ่งท่านั่ง เมื่อยหลายพี่น้อง พี่น้องเอ้ย ขึ้นรถลงเรือ ขึ้นรถบัสมา เรือบ่เข้ามาฮับบัดนี้ รถบัสมาฮับ ไปนั่งเรือต่อจ้ะเพื่อนๆ จ้า เดินทางแล้ว ไปแล้วเพื่อนๆ เดินทางกลับไทยจ้ะ จะไปนอนที่สตาวางเคืนนึง Let's go ตอนนี้เราก็มาถึงโลไปแล้วนะเพื่อนๆ ถึงโลไป ลงจากรถบัสเมื่อกี้ รอเรือไปสตาวางาต่อจ้ะเพื่อนๆ นี่ก็คือเข้าห้องน้ำที่นิรมนมานะ มาพักได้ ห้องน้ำอยู่ด้านนี้นะเพื่อนๆ ถ้าใครมานะ รอเรือ Exciting?
Nei. Ikke ennå.
Det ikke. เรือมาแล้ว เรือข้ามฟากมาจากซันนะเพื่อนๆ เรือมาจากซัน แต่แปลกวันนี้เรือไม่เข้าเสาดาจ้ะเพื่อนๆ เรือรอบบ่ายจะไม่เข้าเสาดา เดี๋ยวนี้ละมนจะต่อเรือแล้วนะเพื่อนๆ ต่อที่สองของเรา หลายต่อแล้วพี่น้องเอ้ยตาย สะบักสะบอมเพื่อจะฮอดไทยนี่ละมนก็ได้ เรือก็ถึงฝั่งแล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวเราต้องรอให้ผู้โดยสารลงก่อน Vänta, de kommer ut först. ไปสตาวางงากันจ้ะเพื่อนๆ เราก็อยู่บนเรือแล้วนะเพื่อนๆ เรือจะต้องเข้าฝั่งที่ซันอีกรอบหนึ่งจ้ะ เพราะว่าคนมาจากที่เสาดานะเพื่อนๆ เขาจะต้องเอาคนที่เสาดาลงที่ซันจ้ะ แปลกมาก เรือรอบบ่ายไม่เข้าเสาดาวันนี้ คลื่นแรงนิดหน่อยเพื่อนๆ วันนี้มีคลื่น นี่หมู่บ้านซันนะเพื่อนๆ หมู่บ้านซันนี่เราก็เคยมาถ่ายทำให้ได้ดูและได้ชมแล้วเนาะ บางทีงานนี้ละมนก็มาถึงนี่เลยนะ เหนื่อยมากเพื่อนๆ สะบักสะบอมดูดิ โอ้ สองต่อ สามต่อ สี่ต่อ ห้าต่อ สามีไปซื้อของกิน บรรยากาศบนเรือนะเพื่อน รอบบ่ายคนจะไม่เยอะ วันจันทร์ วันจันทร์ด้วย หิวมาก หิวมาก หิวมากเลยเพื่อน ตั้งไม่อยู่เลยอะ ตั้งไม่อยู่ มาเพื่อน กินข้าวด้วยกัน
God ettermiddag. Det var beskjed reisende som skal kjøpe billett. Dere kan nå komme til billettkontoret.
ตอนนี้เราลงจากเรือแล้วนะเพื่อนๆ ลงจากเรือแล้ว ถึงสตาวางงาแล้วจ้ะ เย็นมากเพื่อนๆ นี่ละมนใส่เสื้อบาง หนาวมาก สตาวางงาหนาวมากเพื่อน ก็นานแล้วเราไม่ได้เข้ามาที่สตาวางงาเนาะ สามีมันนอนกลุ่มกันนะเพื่อนๆ สามต่อสี่ต่อ เราลงเรือแล้วจะขึ้นรถบัสอีกรอบนึงนะเพื่อนๆ จะไปแอร์พอร์ตนะ ยานเวตลิส สรุปแล้วเราไม่นั่งรถบัสนะเพราะเราไม่ไหวแล้วเราหนาว นี่ละมุมจะเสื้อแขนยาวจากกระเป๋าใหญ่ เดี๋ยวขึ้นแท็กซี่เปลี่ยนขึ้นแท็กซี่เพื่อน ตรงนั้นจะเป็นร้านกาแฟ ขึ้นไปทางนี้จะเป็น เซ็นทรัลเป็นใจกลางเมืองนะเพื่อนๆ เรามาขึ้นแท็กซี่ตรงนี้ ตอนนี้เราถึง airport แล้วนะเพื่อนๆถึง airport แล้วแต่เราจะไปนอนพักที่โรงแรมเนี้ยพรุ่งนี้เรามาขึ้นเครื่องตรงนี้เนาะ ที่ gate นี้ที่ประตูนี้ เราจะไปนอนพักที่โรงแรมคืนหนึ่งนะเพื่อนๆนี่ตรงนี้ ตึกนู้นพี่น้องสแกนดินี่เรามานอนสแกนดินะคืนนี้ ตอนนี้เราก็ถึงโรงแรมสแกนดิแล้วนะเพื่อนๆสแกนดิสตาวางงา airport นะจ๊ะเพื่อนๆตอนนี้เราถึงแล้ว นะทักๆให้ด้วย โอเคเพื่อนๆเราจะเข้าไปเช็คอินด้านในกันนะ นี่ สแกนดิสตาวางงา airport นะเพื่อนๆ เช็คอินข้างในคืน นอนที่นี่คืนหนึ่งนะเพื่อนๆนอนที่นี่คืนหนึ่ง นานๆเข้ากรุงทีอุ้ย แค่นี้แค่
Jo, jo.
ยังไงกระเพรา ไม่มีแรงพี่น้องเอ้ย ใหญ่กระพุด เพื่อนๆ เดี๋ยวเช็คอินนะ จะทุ่ม
Ja, du har gåsehud.
นี่สวยงามไหมเพื่อนอันนี้ตาบีดี โอ้ สวยงามนะเพื่อนๆ นี่ นี่มันเคยมานอนพักครั้งหนึ่งนะที่นี่ ด้านบนก็มีว่ามีอะไรให้นั่งนะ นี่บันไดเดี๋ยวแป๊บนึงนี่บันไดด้วย นี่ เป็นไงบ้าง หิวข้าวมาก ละมุนหิวข้าวมาก Vill ha mitt kort och eller? Etage?
Skanna nå.
สแกนไปเลย เราต้องสแกนขึ้นข้างบนห้องเขานะเพื่อนนะ Ja, trycka tre. Ja. โอ้พี่น้องเมื่อยแหงขนาดเลย เกือบตายปวดกระเป๋าสี่ห้าใบอยู่เดินหาห้องก่อนเพื่อนๆเดินเอาไว้สั้นแทรเฟมแท้ซื้อเด้อ353พี่น้อง ไหนละห้องนี้ ไหน ทางนี้ก็ไม่ใช่ เดี๋ยวดิ ไม่ใช่เพื่อน353ซื้อเด้อลอตเตอรี่ อยู่ใส่ละที่นี่เขาไม่ค่อยนิยมทำโรงแรมห้องใหญ่กันนะเพื่อนๆที่ในเมืองใหญ่ๆเขาจะทำแต่แบบพอดีได้นอนไหน Ja, next.
Nei, vent litt. Går det den veien, da?
ไหน Nei, på sikkerheten.
Ja, skal vi se, nå må det gå ned.
อ้าว
Nei, jeg tror det er det. Jeg tror det er
นี่ข้างล่างจะเป็นที่ทานข้าวได้ว่า for buffet มอง
Ja.
เอ for breakfast say ไป
Ja. Du, etterpå når vi har gått hjem, vi bare putter det inn, og så går vi ned og spiser.
โอเคหิวอะพี่น้องเดี๋ยวแฮมฟรี
Gikk forbi det.
เดินเลยห้องพี่น้องเอ้ย
Så.
เพราะมันอยู่หัวมุมอย่างเงี้ย
Oi, sorry.
ห้องไม่ใหญ่นะ ถึงแล้วเพื่อนๆ ห้องไม่ใหญ่นะ เพราะว่ามันจะประมาณเนี้ยในเมืองใหญ่ๆแต่แพงหรือไม่แพงก็อยู่ประมาณนี้แหละโอ้ยนี่ไงเพื่อนๆสแกนดิตรง airport เตียงคู่ ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆโอ้โอ้มีบนเงาพี่น้องเลยเงาหลายมันเดินไปตรงนู้นก็ไปขึ้นเครื่องบิน มองเห็นไหมเอ่ยเดินทางนู้นคือ airport ในเมืองสตาวงานนะพรุ่งนี้เดินเฮ้ยไม่ใช่ไปทางนู้นมันจะต้องไปทางนี้สิพี่น้องเดี๋ยวนี้เรามันค่อยพาดูเนาะดูดิแบกสามใบสี่ใบเพื่อนๆโอ้ยห้องเตียงเขาไม่ค่อยใหญ่เพื่อนเตียงเขาจะไม่ค่อยใหญ่ ห้องน้ำก็จะประมาณนี้นี่ห้องอาบน้ำโซนอาบน้ำโซนอาบน้ำเขาเนาะผ้าเช็ดตรงผ้าเช็ดตัววันนี้พารีวิวโรงแรมในเมือง <laughs> ทักษิณนะมีไดร์เป่าผม สบู่แชมพูประมาณนี้เพื่อนๆห้องจะไม่ใหญ่ ไม่ว่าเนรมนไปมาหลายหลายจังหวัดหลายอำเภอหลายเขต ในเมืองหลวงอะไรเงี้ย ห้องก็อยู่ประมาณนี้เพื่อนๆห้องไม่ใหญ่โอ้ยดูในนิรมนแบกไปนู่นนะหนักเหมือนกันนะ10 กิโลได้มั้งนะ นี่ลงมาหากินข้าวกันนะแต่ว่า coffee พ่อแม่หากินข้าวกันเพื่อนในร้านอาหารนะนี่เป็นไงล็อบบี้ของโรงแรมอยู่ด้านล่างเนาะนั่งคู่ซะได้ตรงนี้นี่เป็นไง Question too.
Hei.
Ja.
Gjerne det. Det er flott, det.
ดูซิว่ามีอะไรกินบ้าง
Du kan få risotto med kylling hvis du vil.
Boring kylling.
Torsk. Nei, du vil ikke ha fisk?
โอเค Torsk.
Torsk?
อืม
Ok.
จะหากินปลาเบื่อไก่มากพี่น้อง
Mm?
ปลาก็เบื่อไก่ก็เบื่อนี่ละหมด Hva er det number da?
Nei, det er ikke nummer. Det er den, ja, nummer 2 oppe. Det var ikke så mange, ser du.
อ๋อ
Det var ikke mange å velge i.
คั่ว torsk.
Ovnsbakt torsk. Der. Men hvis du ser på nummer 1, så kan du få sånn småretter òg.
นะเพื่อนๆ Time for pause แล้วก็ย้อนไว้นะเออ มาเด้อพี่น้อง มากินไวน์นำกัน
Hun er YouTuber, hun her, ser du. Så
อันนี้ก็
bra.
มาเพื่อนๆ
Håper det smaker.
Skål. Skål ย้อนเลยได้
Ja, det var
มาพี่น้อง ได้เวลาพักผ่อนกันแล้วคุณสามีหน้าแดงหัวขาว กินเบียร์จักสิกินอันไวน์ได้ บัด
Åh, det var godt.
<laughs> พี่น้องเบิ่งผัวข่อยจักสิกินไวน์จักสิกินเบียร์
Mm.
พากันเมื่อยมาหมดมื้อมื้อนี้โอ้ยออกจากบ้านนอกบ้านนอกเข้ากรุงพ่อใหญ่ละเมื่อยเพิ่นโกนหัวเพิ่นไปนั่งอาบแดดหน้าแดงหน้าดำมืดโกนหัวออกมาเป็นหัวขาวเด้อเลย เพื่อนๆพรุ่งนี้เราออกจากตรงนี้เนาะออกจากตรงนี้ประตูใหญ่ตรงนี้ แล้วก็เดินไปตรงประตูตรงนู้นนะ มันเป็นสนามบิน เป็นเกตเป็นอะไรตรงนู้นเพื่อนๆโซนนู้น เดินไม่ไกลแต่เพื่อนๆจ๋าเดินจากตรงนี้นี่เห็นไหมที่คนเดินมา แล้วเราจะไปขึ้นเครื่องตรงนู้นเนาะพรุ่งนี้สตาวางาก็จะเป็นใหญ่อันดับที่4หรืออะไรนี่แหละของนอร์เวย์นะเพื่อนๆอันนี้คือสนามบินสตาวางาอันนี้เรามนพักที่นี่คืนนึงเพื่อนๆสแกนดิจ้ะสแกนดิสตาวางา airport เนาะนี่ก็เป็นห้องอาหารเขาจะเป็นยังไงบรรยากาศสุดยอดเพื่อนๆไปกินข้าวด้วยกันกับนิรมนกับข้าวก็มีไม่ค่อยเยอะตอนเย็นเนาะเราก็สั่งปลานิรมนสั่งปลาจากเพื่อนๆนี่เป็นไงสวยไหมเอ่ยสวยไหมเอ่ย So beautiful. โกเจ็ดไหมไงสามีนั่งเปอร์เจอร์ข้างล่างก็จะเป็นบาร์ด้วยนะเพื่อนมีบาร์ด้วยเนาะมีบาร์ด้วยมีล็อบบี้ เป็นไงบรรยากาศเพื่อนๆนี่ตรงบันไดตรงนี้เราก็นั่งได้นะ โอ้ซาตอนหนึ่งคืน อะไรนะ relax กับ กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันนะเนาะที่ ล็อบบี้ แล้วก็เป็นลิฟต์ทางขึ้นโรงแรม นี่ละมนพักอยู่ด้านบนนะเพื่อน ด้านบนห้อง5เอ้ย353ด้านบนเสื้อด้วยลอตเตอรี่ ด้านบน เนี่ยค่ะเพื่อนๆปลามาแล้วอาหารมาแล้วเป็นปลาสามีสั่งปลาปลาทูส ในของสามีก็เหมือนกันไม่ง่ายน่าทานไหมเอ่ย <laughs> นางหิวหน้านาง <laughs> หน้านางดอนดอนว่ะมันดอนพี่น้องหน้าแดงหัวขาว เลยฉันคือเหมือนผู้ชายอายุ70เลยเพิ่นว่าแม่น ขาวดอนคักพี่น้องเลย สวัสดีจ้าเพื่อนๆนี่อาหารมาแล้ว อาหารมาแล้วปลาทูสนะจ๊ะเพื่อนๆเมนูปลา เป็นยังไงบ้างเอ่ยทานด้วยกันนะคะทุกคน โอ้สามีซวยแล้ว นางซวยแล้วนางหิว นางหิว อร่อยไหมคะ
อืม
Yummy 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 ทั้งวันเพื่อนๆทั้งวัน Bare spiser jeg ikke ansikt på deg. ว้าว มาเพื่อนๆทานด้วยกันนะคะทุกคน เพื่อนๆทานด้วยกัน กล้องก็ได้ ถึงเวลาพักผ่อนแล้ว มาเด้อพี่น้องเด้อ อร่อยไหม
อืม
นี่เนื้อปลา
อร่อย
อร่อยนะสามีบอกอร่อยเพื่อนๆนี่มากินด้วยกัน กินด้วยกันทุกคน กินกันบนเหนื่อยเหนื่อย แซ่บเดี๋ยวหรอกเนาะ แซ่บอีหลี
อืม
อร่อยใช่ไหม
อืม
นี่พี่น้อง ปลายั่วๆ ที่จริงมันก็อย่างนี้ไงย้อน เราก็ต้องราดเนื้อปลาอย่างนี้ที่จริงก็ต้องหงายเนื้อปลาขึ้นมาหน่อยเพื่อน อ่ะอ้าปากขึ้น สักอีหลี นี่มนลืมบอกเพื่อน มันฝรั่ง มันฝรั่ง มันจะมีรสชาติหนุบๆนะเพื่อนหนุบๆ ดึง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  รสชาติอร่อย อร่อยมากเนี่ย อร่อย อร่อยมาก